ก็แล้วเจ้าคุณเมื่อไหร่จะกลับ
เห็นจะไม่ช้าแล้วครับ ท่านเคยกลับจากออฟฟิศราวบ่าย 5 โมงทุกวัน
ถ้าอย่างนั้นฉันคอยอยู่ที่นี่ก็ได้ แกไม่ต้องนั่งคอยอยู่กับฉันหรอก
ครับ
มีธุระอะไรก็ไปทำเสียเถอะ
ครับ
ฮ่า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  แกเห็นท่าทางของฉันมันไม่ได้การกระมัง แต่ที่จริงฉันน่ะเป็นผู้ดีเหมือนกัน มีตระกูลไม่ต่ำไม่เลวไปกว่าเจ้าคุณภักดีเลย
ครับ
ฮึ แกไม่เชื่อ ที่จริงแกน่ะไม่น่าเชื่อ รูปร่างฉันมันโทรมเต็มที เครื่องแต่งตัวหรือก็ปอนเต็มทีก็อย่างนี้ แต่ฉันสาบานได้เทียวว่า ฉันจะไม่แตะต้องสิ่งของอะไรของเจ้าคุณภักดีก่อนที่จะได้รับอนุญาต เข้าใจไหม
ครับ
ใครวะ
อ้างว่าเป็นเกอเก่าของใต้เท้า ผมบอกว่าใต้เท้ายังไม่กลับจากออฟฟิศ ก็ไม่ยอมไปไหน เดินเรื่อยขึ้นมาที่นี่ว่าจะมาคอยพบใต้เท้า
เออ ดีละว่ะ เอ็งออกไปนั่งคอยอยู่ข้างนอกก็ได้
ขอรับผม
คอยอยู่ใกล้ ๆ เผื่อข้าจะเรียก แล้วก็คุณลออมาคอยบอกข้าด้วยนะ
ขอรับผม
อะแฮ่ม
อ๋อ ใต้เท้ากรุณา ผมไหว้ ใต้เท้าเห็นจะจำผมไม่ได้
ฮือ พิด ๆ ไปก็ออกจะจำได้ นายล้ำใช่ไหม
ขอรับ นายล้ำ ทิพเดชะ
อ้อ อ้อ นั่งเสียก่อนสิ เป็นยังไงสบายดีอยู่ดอกหรือ
ขอรับ ผมก็ไม่เจ็บไข้มีอาการถึงจะล้มตายอะไร
ฉันยังไม่ได้พบแกเลยตั้งแต่
จริงขอรับ หลายปีมาแล้ว 15 ปีได้แล้ว แล้วก็ผมยังต้องไป ไปเป็นโทษเสีย10 ปียังไงล่ะครับ
แล้วแกไปทำอะไร เห็นหายไป
ผมขึ้นไปอยู่พิษณุโลกครับ พอพ้นโทษแล้ว ผมก็เลยเปิดไปให้พ้นบางกอก จะอยู่ดูหน้าพวกพ้องยังไงได้
ถูกแล้ว ถูกแล้ว ทำมาหากินยังไงที่พิษณุโลก
แล้วผมก็เข้าหุ้นค้าขายกับเจ๊กสองสามคนด้วยกัน
แล้วเป็นยังไง
ก็ดีหรอกครับ พอไถๆไปได้ ไม่สู้ฝืดเคืองนัก แต่ภายหลังไอ้ผีโลภมันก็เข้าดลใจผมอีก
เอ๊ะ อะไร เล่นอย่างเก่าอีกหรือ
เปล่าขอรับ ไอ้อย่างเก่าผมเข็ด แต่ถึงจะไม่เข็ดมันก็ทำอย่างเก่าอีกไม่ได้ เพราะผมไม่ได้เป็นข้าราชการอย่างที่ทำครั้งก่อน มันไม่มีโอกาสอยู่เอง ถูกไหมล่ะครับ
ถูกแล้ว เป็นเคราะห์ดีของแกที่ไม่มีโอกาส
อ๋อ เจ้าคุณนี่ก็ยังช่างพูดอยู่เหมือนหนุ่มๆนะเอง การที่ผมทำน่ะ เป็นการค้าขายครับ
ค้าอะไร
ฝิ่น
อืม ได้กำไรดีหรือ
ชิบหายหมดตัว
อ้าว ทำไมอย่างนั้น
เขาจับได้เสียน่ะสิ เคราะห์ดีที่ไม่ติดคุกเข้าไปด้วย รอดตัวที่หมอความของผมดี แก้ว่าผมไม่รู้ไม่เห็นด้วย จีนกิมจินเง็กมากู้เงินผมไป ว่าจะไปทำทุนในการค้าขายล่องเรือข้าวหรืออะไรอันนึง ผมก็จำไม่ได้ถนัดเสียแล้ว และจีนกิมจินเง็กเอาเงินนั้นไปลงทุนซื้อฝิ่น ผมไม่รู้ไม่เห็นด้วย ที่จริงผมระวังตัวมาก คอยเลี่ยงไม่ออกหน้าออกตาเลย เพราะอย่างนั้นถึงได้หาพยานมายันผมยากนัก แหม วันนี้ร้อนจริงทำให้ระหายน้ำพิลึก
อ้ายคำ ไปหาโซดามาถ้วยเถอะ
โซดาเปล่าหรือครับ
จะเอาครีมโซดาก็ได้หรือน้ำแดง
น้ำเหลือง ๆ ไม่มีเหรอครับ มันค่อยชื่นอกชื่นใจหน่อยนึง
ไม่มี ถึงจะมี ฉันก็ไม่เห็นควรจะกินเวลาร้อน ๆ อย่างนี้
ที่พิษณุโลกก็พอหาอะไรดื่มได้พอใช้เทียวครับ
ฉันเชื่อ เชื่อทีเดียว นี่แน่ะ ฉันขอถามอะไรสักหน่อย แกมาหาฉันทุกวันนี่มีธุระอะไร อย่าเกรงใจเลย เสียแรงเป็นเกอกันมาแต่เก่าแต่แก่
ผมก็มาตั้งใจมาเยี่ยมเจ้าคุณนั่นแหละอย่างหนึ่ง อีกอย่างหนึ่งผมนึกว่าถ้ามีโอกาสจะได้พบแม่ลออบ้าง
ถ้าให้ฉันตอบตามใจจริง ฉันก็จะตอบได้ว่า ไม่ต้องพบได้จะดีกว่า
ทำไม
จะให้ฉันพูดตามตรงอีกหรือ
เชิญ
ถ้าอย่างนั้นก็เอาสิ ที่ฉันไม่ให้แกพบแม่ลออก็เพราะแม่ลออเป็นผู้ที่ได้รับความอบรมอันดี สมควรแก่ผู้มีตระกูล ควรหรอที่หล่อนจะคบค้าสมาคมกับคน
คนขี้คุกขี้ตะรางอย่างผมอย่างนั้นหรือ
ฉันขอถามหน่อยเถอะ ตั้งแต่แกพ้นโทษมา แกได้พยายามที่จะสำแดงปรากฏใดบ้าง
ฮ่อ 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 เจ้าคุณก็ต้องเข้าใจผมก็รักชีวิตของผมเหมือนกัน ที่ทำให้ผมอดตายนั้นเหลือเกินนัก ผมหาได้ทางไหนผมก็เอาทางนั้น
อืม แกอยากจะพบแม่ลออทำไม
ผมไม่ได้เห็นหล่อนตั้งแต่หล่อนอายุได้2 ปีเศษเท่านั้น ผมก็อยากจะดูว่าเดี๋ยวนี้หล่อนจะเป็นยังไง
อ๋อ นั่นรูปแม่ลออถ่ายเมื่อเร็ว ๆ นี้เอง
อืม เหมือนแม่จริงขอรับ ผมได้ทราบข่าวว่าจะแต่งงานกับนายทองคำลูกเจ้าคุณรณชิตไม่ใช่เหรอครับ จะแต่งเมื่อไหร่ครับ ถ้ากำหนดวันแน่เมื่อไหร่ ใต้เท้าโปรดบอกให้ผมทราบด้วยนะครับ
จำเป็นหรือ
ผมจะได้มาช่วยงาน
อะไร แกจะมาด้วยหรือ ตริตรองเสียให้ตลอดหน่อยเถอะ
ผมเห็นควรตัวผมจะมารดน้ำด้วยนะครับ
นี่ แกเอาอะไรมานึก
ทำไม
แกไม่ควรต้องมาถามเลย แกรู้อยู่ดีแล้วว่า ตั้งแต่แรกได้แม่นวลมาแล้ว แกไม่ได้ทำให้เขาเป็นที่พอใจเลยสักขณะจิตเดียว
จริงสิ นี่เจ้าคุณคงคิดล่ะสิว่า ถ้าแม่นวลน่ะได้กับเจ้าคุณเสียจะดีกว่า
ก็หรือมันไม่จริงเช่นนั้นล่ะ แม่นวลเลือกผัวผิดแท้เดียว เมื่อจะตายหล่อนก็รู้สึก จึงได้มอบแม่ลออให้ไว้เป็นลูกฉัน ขอให้ฉันเลี้ยงดูให้เสมือนลูกในไส้ฉันเอง ฉันก็ได้ตั้งใจทะนุถนอมแม่ลออเหมือนลูกในอกฉัน ฉันได้กระทำหน้าที่พ่อตลอดมา โดยความเต็มใจจริง ๆ แม่ลออคงจะเป็นพยานว่าฉันไม่ได้กระทำให้เสียวาจาที่ฉันทำไว้ให้แก่แม่นวล
จริง ผมน่ะได้ปฏิบัติไม่ดี บกพร่องในหน้าที่บิดามาก แต่ต่อไปผมจะตั้งใจปฏิบัติให้สมควร
ดูเกินเวลาเสียแล้ว แม่ลออก็จะมีเย้ามีเรือนอยู่แล้ว
ผมไม่เห็นจะเกินเวลาไปเลย
แกคิดจะทำอะไร
ทำไมครับ ก็ผู้ที่จะมาเป็นลูกเขยผมน่ะ เขามั่งมีพออยู่ไม่ใช่หรือ เขาจะเลี้ยงผมไว้สักคนไม่ได้เทียวหรือ
พุทโธ นี่แกน่ะไม่มีความเมตตากับลูกแกบ้างเลยเทียวหรือ ถึงได้คิดร้ายแก่เขาได้อย่างนั้น
คิดร้ายยังไง
นายทองคำเขาจะมาแต่งงานกับลูกสาวคนเช่นแกได้อยู่หรือ
เจ้าคุณ ผมจะต้องพูดตามตรง ผมน่ะมันหมดหาทางกินแล้ว ไม่แลเห็นทางอื่นนอกจากที่อาศัยลูกสาวให้เขาเลี้ยง
ก็จะพูดกันเสียตรง ๆ เท่านั้นก็จะแล้วกัน เอาเถอะ ฉันให้แกเดี๋ยวนี้ก็ได้เท่าไหร่ถึงจะพอ เอาไป10 ชั่งก่อนพอไหม
ไม่รับประทาน
20 ชั่ง
ไม่รับประทาน พุทโธเจ้าคุณ แต่ที่ผมชิบหายไปในเรื่องค้าฝิ่นนั่น ก็เกือบ100 ชั่งเข้าไปแล้ว
เอา 100 ชั่งก็เอา เงินน่ะฉันไม่เสียดายหรอก ฉันเสียดายชื่อและความสุขของแม่ลออมากกว่า
ผมไม่ต้องการเงินของคุณ ผมจะพบกับลูกสาวผม
อย่าทำให้เกิดเคืองมากขึ้นหน่อยเลย ประเดี๋ยวฉันจะเหนี่ยวใจไว้ไม่อยู่
คุณจะทำไมผม
ยังไง จะเอาเงินหรือเอาแส้ม้า
ผมไม่เอาทั้งสองอย่าง
ก็ถ้าพูดกันดีๆไม่ชอบ ก็ต้องพูดกันอย่างเดรัจฉาน
เจ้าคุณ
ใต้เท้าขอรับ คุณละออเดินขึ้นกระไดมานี่แล้ว
ฮ่าฮ่า เคราะห์ดีจริง ตกนรกซิ
นั่นใครคะ
คนเขามาหาพ่อ
ฉันเป็นเกอเก่าของเจ้าคุณ ท่านนับถือฉันเหมือนน้องยังไงขอรับ
ถ้าอย่างนั้นดิฉันก็ต้องนับถือคุณเหมือนอาดิฉันเหมือนกัน ทำไมดิฉันยังไม่รู้จักคุณอาเลย
แหม ถ้าอย่างนั้นคุณคงรู้จักแม่ดิฉันสิคะ
ฉันรู้จักคุณแม่หล่อนดี
ถ้าอย่างนั้นดิฉันก็ยิ่งดีใจมากขึ้นที่ได้พบคุณ ก็คุณพ่อดิฉันที่ตายล่ะคะ คุณรู้จักไหม ถ้าอย่างนั้นคุณก็ดีกว่าดิฉัน ดิฉันไม่รู้จักเลย เคยเห็นแต่รูปในห้องคุณแม่ รูปร่างสูงๆ หน้าอกกว้าง ดิฉันช่างชอบหน้าเสียจริงๆ หน้าตาเป็นคนซื่อ ใจคอกว้างขวาง ถ้าใครบอกดิฉันว่าเป็นคนไม่ดี ดิฉันไม่ยอมเชื่อเป็นอันขาดเทียว แต่ท่านก็เป็นคนดีจริงๆ อย่างดิฉันนึกเดาเอาในใจ คุณพ่อนี่ก็ได้บอกดิฉันว่างั้น จริงไหมคะคุณพ่อ
ถ้าใครบอกหล่อนว่าพ่อหล่อนที่ตายน่ะเป็นคนไม่ดีละก็ หล่อนเป็นไม่ยอมเชื่อเลยเทียวหรือ
ดิฉันจะเชื่อยังไง ดูในรูปก็เห็นว่าเป็นคนดี เออ นี่คุณพ่อบอกแล้วหรือยัง เรื่องดิฉันจะแต่งงาน คุณอาต้องมารดน้ำดิฉันนะคะ
ฉันจะขอตริตรองดูก่อน แต่ยังไงยังไงก็ดี ถึงฉันจะอยู่รดน้ำหล่อนไม่ได้ ฉันก็คงตั้งใจอวยพรให้หล่อนมีความสุข
ดิฉันรับพรล่วงหน้าไว้ก่อน คุณพ่อคะ ช่วยพูดจาชวนคุณอาให้อยู่รดน้ำดิฉันหน่อยนะคะ ดิฉันจะเข้าไปในเรือนเสียทีละ คุณพ่อกับคุณอาคงอยากคุยกันอย่างผู้ชายผู้ชาย สนุกกว่า
หล่อนได้เขียนรูปพ่อของหล่อนขึ้นไว้ในใจ เป็นคนดีไม่มีที่ติ ผมไม่ต้องการจะลบรูปนั้นเสียเลย นี่แหละครับ แหวนนี้เป็นของแม่นวล ผมได้ติดไปด้วยสิ่งเดียวเท่านั้นแหละ เจ้าคุณได้โปรดเมตตาผมสักที พอถึงวันแต่งงานของแม่ลออ เจ้าคุณได้โปรดให้แหวนนี้แก่เขา บอกเขาว่าเป็นของรับไหว้ของผมส่งมาแทนตัว
ได้สิเพื่อนเอย ฉันจะจัดการตามแกสั่ง อย่าวิตกเลย
แล้วผมขออะไรอีกอย่าง อย่าได้บอกความจริงแก่แม่ลออเลย ให้เขาคงนับถือรูปอันเก่านั้นว่าเป็นพ่อเขา และได้นับถือตัวผมเป็นเหมือนอา
เอาเถอะ ฉันทำตามแกประสงค์
ผมลาที พรุ่งนี้เช้าผมจะกลับไปพิษณุโลก
เอาเงินไปใช้มั่งสิ เอ้า นี่แน่ะ มีสัก300-400 บาทอยู่ อย่าพูดให้มากนักเลย เอาเงินใส่กระเป๋าเสียเถอะ
ขอรับ ผมจะตั้งใจทำมาหากินในทางอันชอบธรรมจริงทีเดียว ถ้าผมน่ะคิดโยกโย้ไปทางใดทางหนึ่งอีก ขออย่าให้ผมแคล้วอายจักรเลย
เออ เออ ตั้งใจไว้ให้ดีเถอะ นึกถึงแม่ลออบ้างนะ
ผมจะลืมหล่อนไม่ได้เลย จะเห็นหน้าหล่อนติดตาไปจนวันตายทีเดียว ผมลาที ผมไม่จำเป็นที่จะต้องฝากแม่ลออแก่เจ้าคุณ เพราะเจ้าคุณได้เป็นพ่อหล่อนดียิ่งไปกว่าผมร้อยเท่าพันทวี
เอาเถอะ อย่าวิตกเลย แม่ลออน่ะ ฉันคงจะรักถนอมเหมือนอย่างเดิม
ผมเชื่อ เชื่อแน่นอน ผมลาเจ้าคุณที